เอาตี
สวัสดีจ้า มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเฮ็ดไส้ขนมหมก
เฮ็ดแล้วบ่
หรือว่าขนมเทียน บุญสงกรานต์
เฮ็ดแล้วบ่
เอาข้างนี่ไหม้แล้ว
ไปจังซั่นมีคนมา มีคู่กรณีบ่บ่มี
คั่วให้มันเหลืองก่อนเนาะ คั่วบักพร้าวให้มันสุกเหลือง หยุด สุดท้าย เอาบ่ทันพอใส่น้ำตาลไปนี่ ใส่งา
ใส่งา บักถั่วดิน
ถั่วดินมันเอาเปียกออก
อือ
ใส่อิหยังแหน่เกาะ
ใส่บักถั่วดิน
คั่วบักพร้าว ใส่งา ใส่บักถั่วดิน
บักถั่วดิน อืม
ใส่น้ำตาล
อืม คั่วมันแห้ง
ใส่เกลือบ่
บ่บ่ใส่
คั่วบักพร้าว คั่วให้มัน ให้มันเหลืองเนาะ
อืม มันเดี๋ยวมันค่อยใส่มันบูดมันค่อยมันได้โดน ถ้าบ่คั่วบักพร้าวสุกก่อนมันบูด บูดไวบักพร้าวอากาศร้อน
ใส่ ใส่ขนมเทียน ใส่หวาน หรือว่าขนมหมกนั่นแหละ นี่ถ้าเอาน้ำตาลใส่มันก็แดง มันก็เหลือง แต่บ่น้ำ น้ำตาลใส่มันบ่เหลืองเดะ เออ ยุงกัด
หาของกูบ่นี่
เฮ็ดก็เฮ็ดยามคืนเนาะ
ว่ามันสิเฮ็ดมื้ออื่นแต่ใบตองเลาก็บ่ตากเนาะอีแม่ ใบตองเลาบ่ได้ตากเดะ อีกจักหน่อยก็พอแล้วมันเย็นค่อยไปห่อ
ตากบ่เป็นหยัง
อีกจักหน่อยก่อน
มันแข็งบ่น่ะ
แห้งตั่วมันเย็นค่อยสิห่อได้ คันมันคาไฟนี่บ่แข็งง่ายดอก พอมันเดือดร้อนจักหน่อย ขนาดเราบ่ได้
อืมข้างหม้อไหม้แล้ว ข้างหม้อไหม้แล้วไฟแรง
จักหน่อยก็พอแล้ว พอให้มันอันนั้น เอาพอแล้วล่ะเดี๋ยวมันเบิดเดี๋ยว
เดี๋ยวให้มันเย็นแล้วเราจั่งไปห่อบัดนี้
เออ
นวดแป้งแล้วห่อบัดนี้ มาใส่
นี่ว่าที่ว่าบักพร้าวมาว่าทำเฮ็ดนี่บ่
เออ เฮ็ดขนมหมก
เอานึกว่าเจ้าจะไปขาย
แม่บ่หันจะใส่ไส้ไปล่ะ
ว่าติ
ใช่
ไปขายไส
นึกว่าเจ้าสิเฮ็ดไปขาย
ใช่
ขนมหมกเฮ็ดไปวัดบุญ
โอ้ยเอาช้อนมาแหม
เขาเหลือมีวะ
อืม
ข้าวเจ้าก็
อืมกินไป
อุ่น
มี
เออ
เด้
ร้านน่ะน่ากินเหรอ
เอาน้ำมันพืช
กินแล้ว
อืม
เนี่ย
ไม่ขอท่าตองนั้น
อืมอย่ามาอิ่มกินลงไป
นี่เด้กะทิอันเด้
ร้อยทำไมมันเหลือห้าสองคนมันอิ่มอยู่
เนี่ยมันก็ขาด
อืม
เงาว่ามัน
เออมันขาด
ข้าวเจ้าก็มีในหม้อนั่น
กินไปอย่าไม่อิ่ม
เจ้าอยู่ในหม้อเด้ยังบ่
ยัง
โอ้ยขาดเบิดแล้วของกู
เต็มหม้อคือเก่า ห่องามๆ
งามงาม
กินแน่นี่กูบ่อยากเฮ็ด
ไหม มันร้อนมันเป็นจั่งซี้ล่ะมันบ่กลมให้เลยนั่นเห็นบ่
นั่งน้ำมา
แต่ไม่หม้อละมันเฮ็ด เฮ็ดดีคัก หลายอย่างหลายแนว
ปาดทั่วบักเขือคืนนี่แน่นอนเลยรู้ป่ะ
เออกูล้างที่
ว่าบ่เป็น
อันกูเฮ็ดตะอิดบ่ติดเด้ มันมีแป้งอยู่มือกู
เออพอ
อือ อือ เบิดบาดนี้ย่างก็บ่ติด
ขนมหมก ไส้หวาน ที่มันมักกินเดะนี่ หวานหวาน
มีไหมคัดหมกเอา คือหมกหน่อไม้นี่ก็ได้
เฮ็ดพอได้เป็นจั่งหา ใบตองก็บ่ดีใบตอง
อิ่มหรอกไม่อ่อน
เนี่ยแหม เดี๋ยวเฮ็ดให้
อิ่มแล้วก็เมียน
โอเค
ไม่สายไม่อ่อน
ท้อนกันแล้วก็งมไว้
อุปกรณ์ไปนอนเป็นหมู่เว้าแต่อีอีผู้ตา
ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เว้าอยู่ว่าจำได้เท่าซุมื้อนี้
ก็ไปนึ่งบัดนี้ ไปนึ่ง ขนมหมกที่เราห่อ ไส้หวาน ชิมเลย อืมยืดจัง